พามาเบิ่งนางเอกงมปลาซิวพี่น้อง ใส่ผักซีลาวใส่ผักอีตู ขณะนี้ลิงบาบูตัวเมีย กำลังงมงมงมเอาบึดจำบึดจำบึดจำบึด <laughs> เอา จัดไปจัดไป เปิดไป
บอ นี่ได้
แน่นสายลุยครับพี่น้อง ไม่ต้องห่วง เอาจัดจัดเอื้อเอื้อ หมก <laughs>
อีปูก็พ่ออีปู
เอ๊ะ เฮ็ดเฮ็ด
เบิดอ่ะ
ม่วนหลายแล้วนี่ดิ มีวัน ปูวัน
เรือตะออก
อาชีพเก่าเลยพี่น้อง
ไปซ้าย
อาชีพเก่าหาปลาซิวขาย
แซ่บเด้อหมกปลาซิว
ก็สุดอยู่หันแหละ เป็นไง เดี๋ยวปลาขอนสัญญาปลาขอน ปึ๊บสุดยอด มาตรฐาน
ห้องนั้นคอยเห็นบักลา
ใส่ให้นั่นบ่ <coughs> ไปเบิ่งให้เทิงมากัน
ข้าคงชิรู้แล้ว
<laughs>
ขวาน่ะ
เบิ่งให้เทิงพี่น้อง
ดูลงอีกแล้ว
วิถียูทูบเบอร์
ดึงอันนี้ขึ้นก่อน
ตรงนี้สายลุย
อยากไหมพี่น้องไม่ได้กินโดนแล้วได้มาเขาซื้อ ดึงขึ้นเลย ดึงขึ้นเหนือเข้านะเออดึง นี่ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อีก อีก
มา
พอ
ไปเบิ่งให้เทิงมาสั่นเพิ่นว่า เพิ่นพอไว้เพิ่นพอแล้ว
เจ้าก็เป็นใส่ยาประจักษ์
เพิ่นพอไว้อะ
มันอยู่กลางเลยใช่ ใส่ได้บ่
อย่าไปรวด ปลาซิวหรือหวก
ว่ามันใจบ่ดู
ยำปลาเขามีค่ำหรอพี่น้องโอ้ปลาซิวอีดิ
ขอยาก ย้องทางดีเถอะว่า ย้องไปดอก ไม่ค่อยย้องไป
อย่าไปรวดบ่ตายดอกเขา
มาดูมาดู
ยำปลาเขาหญ้าแล้วพี่น้องเอ้ย
มาดูอะไรนี่สิ จะเห็นเป็นชั้นมากเลย
เอา โอ้มันแต่ว่าปลาบุกไหลน่ะ
เอากระบอกดูว่ามันหลาย น้ำ แขนนั่น
ปล่อยหมูหอยหมูอื่นมันขึ้นมาตายขึ้นหรอวะ
แมน
เอาว่า
มันมีทางไปเด้มันอยู่กลางให้
ตายในท้องเขาดีกว่าดิ <laughs> นี่แหละพี่น้องเอ้ย นางเอก
ไปซาหนาก่อน
อย่าสิว่า ผู้งามมัน เหยียบขี้ตมเป็นบ่พี่
มันงามย้อนเครื่องสำอางสิดอก
มันงามย้อนไฟย้อนเครื่องสำอางกันซื้อเด้อครับทั้งเวทีนั่น
เจ้าว่าคอยเอาคนไปแม่เจ้าสิว่าจังได
ร่างใด
เอามาเฮ็ดหยัง
กินเงินกับอืดติ
ก็มี
<laughs> เฮ็ดโอ้เก่งเลยว่ะ ยอด
เอาอันโทรศัพท์ออกดูว่าสิหน้าจอสิแตกมันบ่ได้ใส่ฟิล์มตัวนี้
มาเรียนเขาวัดเลยบ่ได้ใส่เกือบ โอ้ยบ่หาแต่เอาวิ่งสอนครับ บวกหน่อยปะนี่
บอกน้อย
บ่มีวิ่งเนาะบ่ได้เตรียมตัวมาว่าสิมาสอนปลาซิวนะความหมาย
เตรียมว่าสิมาสอนเถอะ บ่ได้อันนั้นปานนี้
โอ้ยมีหัดหวก
นี่
หวกเคียงค่ะ
มันหัวเขียด
หวกเคียงค่ะ
มันหัวกบ หัวเขียด
หวกเขียดโม่ ได้บ่หน่อยเด้พี่น้อง
มีหอดกุ้งฝอย
พี่น้องว่าเห็นแล้วคิดฮอดบ้านมัน
พี่
นี่เพีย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  อู้หลายคักอู้ เอ้า มื้อนี้เป็นแผนกถ่ายทำเด้อพี่น้อง
เพราะว่าต้องจงมือสะอาดไว้พร้อม เพราะฉะนั้นสิบ่มีผู้ถือของ ขอไป
อู้หลายครับ ได้หมกหนึ่งพอดี
ตัวนี้ตายข้างตุ่มเลย
<laughs> ถ้าผมบ่ขอนวะ
หลายไฮอยู่เด้ โอ้ตัวนี้ก็มี
เนี่ย แจ๋วเอาคุบ <laughs> คุบป่าเบิ่ง
เรื่องดีวะ
เบิ่งดีครับ <laughs> บัดสิว่าคุบมาคุบเอาป่าติ ยังพันได้เบิดอยู่ครับ ไปร้อยบางล่ำเพิ่นมาเลย <laughs>
ต้องสร้างให้มันเห็นตัว เพราะว่าเขาบ่มีอุปกรณ์ บ๊ายบาย
คันนี้วิ่งนี่กวาดใส่กวาดใส่แล้ว
อืม
เกี่ยงตับ
เมื่อแล้ว
มกแหละครับมื้อแรงครับใส่ผักอีตูใส่
เมื่อแล้วค่ะ
ร้อย เบิดไปอีกบวก
ยองออกก่อน
ยำปลาเขากูแล้วมันจะห้อยตีนเต็มที่อยู่ดิ
เห็นบ่
มองหามันอยู่กลางโพดมันอยู่ มันยำมันเละเนี่ย
อ๋อ มันต้องมีมันต้องบ่อเด้ เพราะว่าน้ำหน่อยถ้าบ่บ่อนี่แสดงว่าบ่มี มันสิขอนไปอยู่น้องกันนี่ปลาซิว ไปเป็นหมู่
เออนี่มีอยู่นี่
ดูดิ
ปวนยับยับอยู่นี่ นี่ป่ะเฮ้ยอู้หลายป่ะครับ
นี่
บวกนี่บวกหลาย
ลงเลย
บวกนี่ยางหลายพี่น้อง
คนใหญ่
อู้เพีย บวกหลายเลยเพียบวกนี่
สองหัว
เอาจัดการ ถือคิงมันยัง นี่คือวิธีบ้านๆนะครับพี่น้อง อันแรกดับแรกเขาก็ปั่นขันวันคันแท้ก่อน ปั่นแล้วก็สาน้ำไปฝั่งหนึ่งครับ
สา
สาน้ำไปฝั่งหนึ่ง
ว่าน้ำหน่อยบ่สาก็ได้ คุบเอาคุบเอาเลย
สมัยตะกี้เขาจะใส่คันโซ่ คันโซ่ คือเป็นไม้ไผ่นะครับเป็นไม้ไผ่แล้วก็ สานให้มันเป็นลักษณะทรงเป็นกลวย แล้วก็ต่อดามนะครับ เขาเอิ้นคันโซ่ โอ้ มาฐาน
ยำ ตากาเพิ่น
ตะกลางเลย เขาหน้าวานเพิ่นตัวนี้
บ่ ระวัง
เอายำมุนนี่ปุ้ย ชอบค่ะทนายมัน
เอามาเอาโป่งมา
เนี่ย
เอ๊ะอย่าแท่งตา
หญ้าแท่งเลยหญ้าค่าด้วยนะ
วันนี้ไม่เอาหวก
ซื้อกุ้งมาอย่างดีติ บ่พอปลาซิว <laughs> เอาจัด เนี่ย มาฐานเนาะดึง สุดยอด <laughs> บ่มีทางอดตายครับเพราะว่า เห็นหยังก็กินได้ครับ
เฮ็ดมือปุ่มๆ กำเอากำเอาก็เลย
เฮ็ด กบๆจัด
หัวมันสิโผล่ขึ้นมาอยู่ ไม่ได้หาเนี่ย
สุดยอด
เอา
เฮ็ดเมืองไหนก็สาธิตกันนะ <laughs> คือเฮ็ดคือตีนจุ่มเลย
พอเขากวนทางนี้มันก็สิดองขามไปหมองน้ำหน่อย
พี่น้องบอกไรครับ นี่สิเบื่อมากพี่
ใจเย็น
คุบปลาซิว
เกมอันเนี้ย
สาไป สำหรับพี่น้องอยู่ทางไกลครับอยู่ต่างแดนก็สิคิดฮอดบ้านแหน่จักหน่อยเนาะ บางคนบ่ได้กลับบ้านหลายปีเด้ ตั้งแต่โควิดมาก็3 ปี 4 ปี
ส่งหัดขาเลือดบ่แรง
เพียเอาโอ้หลายอู้
หลาย
โอ้ขอบคุณดาว50ดวงครับผม หมกหอมๆเด้อท่านนะ
ใช่พวกบัวหลายๆ
ใส่ผักอีตู <laughs> เอากองก้นขึ้น
ถอดส่งด้วยวะ
<laughs> ถอดทรงวาง
สูนแล้ว คือหัดขานั่งบ่ได้ ส่งบ่ยืด
เออ
แต่เก่ากันไปหาป่าหาสิใส่ส่งว่อมเด้
หมดแดงกัน ไปหมดขั้น
เออ
โอ้
หัวซักสิขี้ตมผม
หัวซักลงหันหัวพวนนะครับ
หัวปลาแม่ซักสิขี้ตม
บ่ ว่าเป็นหัวคน หัวก็มีพี่น้อง
มันวิ่นขี้ตมแล้วตัวนี้ นี่แหละเขาซาปลาซาให้มันวิ่น
เจ้าของสิวิ่นก่อน